Becky cut corners while doing her homework. Becky's homework is probably A. Incomplete. B. Detailed. C. Folded up. Or D. Perfect.
โอ้โห ข้อนี้จะเดาจากตัวเลือกก็ไม่ได้ เพราะว่าแต่ละตัวเลือกความหมายต่างกันหมดเลย Cut corners คืออะไรครับ หมดเวลา ขอดูคำตอบทีมสีเหลืองเลือกข้อ B boy ครับ ทีมสีแดงเลือก C cat คนละข้อครับ detailed กับ folded up
อยากจะถามเหตุผลที่เลือกข้อ B นะครับกับข้อ C ก่อนครับ
เพราะอะไรเลือก B boy ครับ ทีมสีเหลืองครับ
คือเข้าใจไหมครับว่า detailed แปลว่า
เพราะว่ารายละเอียดหรือเปล่า
ละเอียดมากนะฮะละเอียดนะฮะแล้วทำไมถึงคิดว่ามันละเอียดครับ
เพราะมันแบบ
หักมุม
ทำให้ชัดเจนไปเลยตัดแบบตัด corner อะไรแบบนั้น
อ๋อ
แบบอาจจะตัดแบบเฉียบขาดอะไรเงี้ย
ตีความแบบนี้ตัดเลยให้ละเอียด
โอเค แล้วเลือก C นะครับที่แปลว่าพับไว้นะครับ folded up เลือกทำไมครับ
Cut corner น่าจะแปลว่าเหมือนหักมุมอะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเลือก folded up ที่เหมือนแบบเหมือนน่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรประมาณเนี้ยครับ
เฉลยครับคำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือข้อ A ครับ
Incomplete
incomplete ที่แปลว่าไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่เรียบร้อยนะขาดอะไรบางอย่าง incomplete เพราะดูนะครับ cut corners ที่แปลว่าตัดมุมแบบตรงตัวนะครับ ดังนั้นมันก็ทำให้การบ้านนั้นไม่สมบูรณ์มาหาทางลัดคือ
อ๋อ
cut corners นะครับ
อ๋อ
ถ้า detail ก็คือละเอียดนะครับก็ไม่ใช่ folded up คือพับนะครับ perfect คือสมบูรณ์แบบนะครับ ดังนั้นคำตอบต้องเป็น incomplete ทีนี้ cut corners ภาษาไทยพอจะมีสำนวนไหมที่แปลว่า หาทางลัดจนมันไม่สมบูรณ์แบบ
ทำแบบสุกเอาเผากิน
สุกเอาเผากิน
ไม่ได้ไปสนใจรายละเอียดเนี้ยอย่างตัดเสื้อเงี้ยตะคงตะเข็บยังไงก็แบบไม่ได้เก็บรายละเอียดอย่างเงี้ยครับ
Cut corners
ใช่มันคงจะเป็น
อัน
cut
ก็ไม่สมบูรณ์
ถ้าเราแปลตรงตัวอีกคำหนึ่งก็คือหักมุมใช่ไหมครับ
corner หักมุมนี่คนละอันกัน
คนละความหมายใช่ไหมครับหักมุมก็คือ
คนละความหมายใช่ใช่
a twist, a plot twist ถ้ามีละครนะครับเราบอกว่า โอ้โห หักมุมมากก็คือ that was a twist ที่แปลว่าบิดนะฮะ a twist
เขาเรียกว่าคาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง unexpected twist.
อ๋อ
ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยใช่ไหมเคยได้ยินไหมน้องได้ยินไหมไม่เคยได้ยินไหมฮะไม่เคยได้ยินแต่ก็ได้ความรู้เพิ่มเอาไปใช้ได้เลย